อ่ะสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อันนี้ในช่อง Ijae Channel กับสามสาว Power พับ
ครับเอว
ครับขี้
พี่ครับท้อง
วันนี้
ขี่ไปแล้วพี่
วันนี้มีอะไรมาบ้างในมือ
มีมีดมีเลื่อย
มีมีดมีเลื่อย
ไปเรื่อยอ่ะ
มีไปเรื่อยที่จะพารู้จักไอ้นี้ไหม
ไม่รู้จัก
หนังกระติกอะ
รู้
ที่ว่าไว้ยิงนก ยิงอะไรอย่างเงี้ย พาพวกเราไปหาไม้แล้วก็ทำ
ยิงไอ้มด
เหลาหาไม้ที่มันเป็นแง่ม
ปวดขา
แล้วก็ทำเหลาแล้วก็ได้แง่มแล้วเหลาให้สวยงามแล้วก็เดี๋ยวไปหาซื้อยางมามัดนึกออกปะเคยมัดปะ
ออกออก
บีมเคยมัดปะ
แล้วก็ลองยิงหัวใครหัวมัน
มัดมัดมัด
เดี๋ยวก็จับฉลากไงใครไปเป็นเป้า เอาป่ะ
เอา
ยิงให้แฮมเงินเถอะเดินตัวเปล่าไหมแค่นั้น แฮม
เขาใส่เสื้อผ้ามาก็บุญแล้ว แม่
อ่ะ
ส่วนใครกันเรา เออพี่ถามว่าส่วนใครกันเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่จริงๆเลยร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้เรามาสวนใครก็ไม่รู้
ดีนะนึกนึกได้พอดีว่าส่วนมาส่วนพี่เจพามาส่วนใครกัน
อันอันอันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่ห่างจากออฟฟิศเรามาก มาเราจะมาทำไอ้หาไม้ทำหนังกระติก โอเค เพราะนั้นไม้ที่มาทำหนังสติ๊กเนี่ยเขาจะนิยมใช้ไม้มะขาม
ใช่
เพราะว่ามันเหนียว พี่ก็เลยจะพาเดินมาหาต้นมะขาม
อันนี้มันขี้เล็กไม่ใช่ไงพี่
อันนี้ขี้เหล็กต้นมะขามจะอยู่ข้างหน้า แต่คลิปเนี้ยเราพามาเดินทำไม้ใช่ไหมบีมาแต่งชุดถูกกาลเทศะดูดูไอ้ตัวนี้
ใช่ มี
อันนี้เอาจริงๆนะคือไม่ใช่ส่วนพี่จริงๆเลยนะอันเนี้ยเรามาขอเนี่ย
ต้นอะไรอ่ะ
ไหนเนี้ยเหรอ
ต้นตาลเหรอ
ต้นตาลเอง
ใช่เหรอ
ตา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 ยโตตาโตเต้
ไอตอม
ใช่เหรอใช่ต้นตาลเหรอ
ใช่
นี่นี่นี่มะขามเนี่ยตรงนี้เนี่ยต่ำๆ
โอ้โหไม่มีแง่มเลยอะ
คือ คือคือเอาอันที่มันตัดเขาตัดแล้วก่อนเราอย่าไปไปตัดของเขาอันใหม่นะไอ้บีมเอาแก้ว
โอ้โหพี่
เอาอันนี้เนี่ยเนี่ยที่มันตกเนี่ยแล้วก็ดูตรงที่มันเป็นแง่มเป็นแยกแล้วเราก็ตัดไปแล้วเดี๋ยวค่อยไปตัดแต่งกันที่ออฟฟิศเอาก็ได้อันนี้มาหาไม้มันก่อน บอกว่าเอาที่มันอยู่เออเนี่ยไอแฮมเอาแค่นี้ก็ได้เหนียวไหมลองหักดิ
ไม่เหนียวพี่
เออไม่เหนียวแล้วจะเอาไปทำไม
ก็เจอแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งไปตัดของเขา
ไปดูที่อื่นก็ได้ปะ
อึดอัดไหมบีม
อึดอัดเองหนูอะ
ขี้ออกมั้งเหอะ
บอกแล้วมันคือต้นตาลเห็นไหมพี่
<laughs>
ลูกมันไม่สวนอะ
แล้วพี่ไปเถียงตอนไหน
ไอ้แฮมน้ำให้ ห้อยไว้ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวค่อยเดินย้อนเข้ามา
นางทาส
ถือไปด้วยนะ
<laughs>
มึงเป็นได้แค่ทาสชั้นต่ำ
มันไม่มีเลยเนี่ยที่เขาตัดทิ้งไว้อะพี่
หมีเราก็ใจเย็นๆค่อยๆหาเดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมไอ้บีมมันก็ยังได้แล้วเนี่ย
แต่ต้นมะม่วง ต้นมะม่วง
นี่อะไรไม้มะม่วงเหรอ
เออ
ใช่
เออทำไปเถอะเราไม่ได้ซีเราไม่ได้เอาไปประกอบอาชีพอะไร
เอาไม้ถักค่ะเอามีดถักค่ะ
ขอให้ลองดัดดัดดูตอนใส่ยางแล้วมัน ไม่หักอ่ะ หักไหมพี่ว่าหักวะ
หอยแฮมอาจจะฮัก เพราะหนูอาจจะไม่
ไอแฮมลองดัดดูดิ แต่ของไอแฮมมันเป็นไม้มะขามมะขามมันเหนียวนะ
พูดอะไรพูดอะไร
อันเนี้ยพี่อันเนี้ยมันแข็งนะแต่เมื่อกี้อ่อน
หักกลับเลย
เนี่ยพี่ เอาเถอะเอามีดไว้เดี๋ยวไปหานั่นก่อน
นี่เราใช้แค่ช่วงนี้
ช่วงไหน
ใช้แค่ช่วงแง้มมัน
ก็แง่มันเนี่ยพี่
นู่น นู่นเดี๋ยวไปใต้ต้นนู้นนะใต้ต้นนู้นน่าจะมีกินเยอะ
เออใช่มีแล้วไม่กิ่ง
เออ มีฝักมะขามมั้ง อันนี้คือไม้อะไร
มะขามน่าจะมะขามดูจากผิวนะใช่ปะวะไม่น่าใช่ไม่ใช่
แล้วมันเอาตรงไหนมัน
ฮะ
จะเอาตรงไหนมัน
แง้มเนี่ย
ช่วงช่วงช่วงนี้เหรอ
อ่า นี่
ฮะ เออไอบีมได้ละ อันนี้หนังกระติกทำจากไม้มะม่วง เดี๋ยวก็รู้ อ่ะพี่ช่วย
โอ้ยเดี๋ยวมันหัก
พี่ช่วยจับ
โอ้ยพี่บต้อง
อ่ะก็ช่วยจับก็ไม่นะก็มือมันไม่ว่างมันถือกล้องข้างหนึ่งวะ เฮ้ยเอามะขามเปียกไปกินไหมเนี่ย
หนูว่ามันไม่เปียกหนูว่ามันแห้งกว่า
ไอแฮมถือดิ
เธอขอมีดหน่อยด้วย
เงินอะอาวุธอะไรไม่มีเขามันก็เป็นไอ้ไอ้พวกถือพนักงานถือของไป
ยอมเป็นทาสรับใช้
เนี่ยลองชิม
เหนียว
ไอ้มด ลองชิมดิ
เปรี้ยว
ลอง
มันเปรี้ยว
ลองดูดิ ชิม เปรี้ยวไหม
มะขามหวานจ้า
เป็นไรอะหน้าเบี้ยวปวดหัวเหรอ
แล้วพี่หาต่อเผื่อเจอ
ไปตรงนู้นเนาะ นี่เราเดินกลางแดดเลยนะครับถ้าเกิดว่ามีสปอนเซอร์ที่เขาทำหมวกขายอยากเอามาขายเนี่ยมาฝากไอ้มดขายได้นะเดี๋ยวมดมันจะโฆษณาให้ใช่ไหม จะได้กันแดดกันลม กันฝุ่นกันแมลงกันอะไรได้ด้วยใช่ไหมครับ คุยคนเดียว
ใช่ค่ะ พี่ไม้ตีมันดิน่ะ
ไม่ไปตีมันนะ อ่ะได้ละอันนี้ไว้ยิงไอ้แก้ม รู้จักไหมแก้มอ่ะ
รู้จักพี่
นี่อันน้อยๆเนี่ยหนังกระติก <laughs> เอาถือไว้
ใช่
แผนกเสบียงแผนกถือของฮะ
แล้วอย่างตีกูไปไหนวะ เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
อ่ะตอนนี้เรากลับมาที่ออฟฟิศแล้ว
ใช่
ทุกคนจะมี
เงียบยิ่ง
ไม้ยังไม่เป็นแง่มเป็นทางการเท่าไหร่ในมือเป็นของตัวเอง
เอามาซ่อมมาแซม
เดี๋ยวเราจะทำการตัดให้มันได้ ขนาดตัวตรงที่น่าจะเป็นหนังกระติกได้
ดูลองโดดเลย ได้ปลาได้ปลา
ได้ ใส่มันเท่ากันไอ้มดก็เลื่อยข้างล่างมันออกไอ้แฮมก็ถืออยู่ เออนั่นแหละใช้มันอย่างนั้นแหละ
ยิงจิ้งจอกอ่ะยิงยิง
ตัวตัวเบลเลอร์นะ
ยิงแมงสาบ
มาอัปเดตของบิมหน่อยนี่เขาเรียกอะไรนะ
เงียบสติ๊ก
เอาไปทำอะไร
ค่อยยิง
นี่บิมเอาแค่นี้เลยใช่ไหมไม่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 เกาผิวอะไรมันออกแล้วใช่ไหม
แค่นี้ ไม่มีมีดให้เกาพี่มันไม่ได้คันไปเกาทำไม
ไอตัวนี้พูด
<laughs>
เนี่ยดูสภาพ
ขาดแล้วพี่เกาก่อนพี่
อ่าหมดแล้วใช่ไหมมดแห้งหมดไปแล้วมั้ง
อีกได้ไหม
สุดยอดลมพัดมาทางนี้ด้วยมด ได้ยังไงไหนดูขอดูหน่อยอัปเดตหน่อยเออ ไหนถือไหนลองทำท่าถือดิมดท่าถือแง้มยังไง อ๋อเออแฮมมา
มันจะใช้งานมาดีดหน้าตัวเองเนี่ย
ลองหนังกระติกกับ คนนะครับลองเทียบกันดู ไหนดูดิลองถูลองถือดิได้ไหม งั้นก็ได้นะอย่างนี้อันอันนี้ไม่ต้องซื้อยางหนังติ๊กหรอกเดี๋ยวหายางวงอะ
ยางวง
ยางวงเส้นใหญ่อะ
ยางวงเส้นใหญ่อ่ะ
อืมจริงๆอ่าตอนนี้เดี๋ยวของไอ อันนี้หอยแฮม อันนี้หอยบีมบีมเสร็จแล้วบีม ได้ตัวเอ็นหนังกระติกมาแล้วจะมัดแล้วใช่ไหม
ตัว N อะไรตัว Y
ตัวยางหนังสติ๊กเนี่ย
เออใช่
ใช่ไหม
ใช่
ตัวยางหนังสติ๊กเนี่ย
เออได้อยู่
อ่าอันนี้หอยบีมได้แล้ว นั่นไงประมาณนี้อันนี้ของไอ้มดนั่น เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วสำเร็จแล้วต่อไปต่อไปมา
มันก็เท่ากันนะพี่
เออน่าอันไอ้ตรงไอ้ตรงหางเนี้ยมันไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วมันถึงเวลาจริงมันตัดออกได้
ไม่ไม่ไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันไม่เท่ากันมันจะได้ไหมอะ
อ๋อ ได้ไม่เป็นไร
มันต้องยิ้มให้ฟังหน่อย จะพี่คิดถูกปะ
ก็ ถูก เอออย่างนี้ใช่ เอออย่างนี้ใช่มาต่อไป
มีดมีดมีด
ต่อ ต่อไปก็คือว่า เราจะเอาไอ้อย่างหนังรองอันเนี้ย ใส่ เออก็คือใหญ่มดถูกแล้วก็คือแบบลองดึงดูแล้วแบ่งครึ่งให้มันเท่ากันแล้วเราก็ตัดออก เออมาตอนนี้สำเร็จเสร็จแล้วอันนี้ของไอ้บีม มีชื่อไหมมีชื่อไหม
ไม่มียังยังยัง
มีมีชื่อไอ้แฮมอันนี้หนังติ๊กไอ้แฮมใช้ยางวงในการทำ มีชื่อไหม
หนังกระติ๊กจิ๋ว
หนังกระติกจิ๋วอันนี้อันนี้ นี่หนัง หนังกระติกหอยมดมีชื่อไหม
ไม่เท่ากัน หนังกระติกเอียง
ชื่อหนังกระติกไม่เท่ากันไปเราไปลอง test กัน ไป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  test ข้างล่างนู้นยิงออกไปทางในนา
หนังกระติกยิงไข่
ใครใคร
ไข่ไข่ก็ไม่รู้
หนังกระติกเดี๋ยวเราจะทดลอง test ยิงลงไปข้างล่างนั้นเพราะว่าไม่มีคนไหนดูลูกกระสุนดิ ใหญ่ไปเปล่าเอา test เอาเล็กๆก็พอแล้วเออเนี่ยขอไอ้บีม
ไม่ใหญ่หรอก
ยิงเลยนะ
ไอ้บีมก่อนทีละคนจะได้เห็นบีมไป
ไหน
ไหนอะมันไปไหมนะโอ้ไกลเลยไง
เออ
เออยิงได้เอา
ไอ้ไอ้แหงเห็นไหมทางเนี้ย
ไอแฮมดิ เฮ้ยไอแฮมนี่นี่นี่แฮมไป ไอมดนี่ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เดี๋ยว
ดูนะดูห้องหนูนะพี่
อ่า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 
ดูดีๆนะ
โอเค
โอ้
ดู
โคตรสูงอ่ะพี่ไปนู่น
เหรอ เฮ้ยถือว่ายิง เฮ้ย เอาพอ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 
อีกอีกลูกอีกลูกอีกลูก
อ่าอ่าไปยิงอีกที เฮ้ยยิงพร้อมกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งท่าพร้อมกันเลย เตรียมตัว
หนึ่ง
หนึ่งสองสามไป
โอ้ขอไอ้บีมใกล้
โอ้ยไกลไกลได้อยู่ได้อยู่
นู่นอ่ะ
อ่ะโอเคถือว่า ประมาณนี้สำเร็จเสร็จสิ้น
ขอไอ้บีมยิงโคตรไกลอะพี่
นะ
ของพี่ก็ยิงไกลได้พี่ต้องง้างยาวๆ
กลัวมันดิดหน้า
ไม่ติดหรอกเราเราปล่อยปุ๊บ
ไม่ขอยบิมมันอันใหญ่แล้วมันแล้วมันมีพื้นที่
ลองเลยค่ะลอง แต่ลองเถอะดิ
มามามาปิดคลิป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 ถือว่า สำเร็จเสร็จสิ้นไปกับแง้มหนังกระติกไม้มะม่วง
เอาเก็บไปไว้ให้แม่ยิงหมา
ไม้มะขามแล้วก็มะขามแล้วก็ใช้ยางเป็นหนังกระเป็นยางวงอืมอันนี้เหมาะสำหรับยิงจิ้งจก ยิงทั่วไปก็ยิงได้แต่ว่ามันไม่ทน
ยิงไข่
อันนี้ยิงไข่
ยิงงู
เฮ้ย อะไรเนี่ยก็ใครอยากทำตามก็ไปทำตามช่องคนอื่นไม่ต้องมาทำตามช่องเราช่องเรา อาจจะแบบ
เกอะเกอะกังกัง
กลางอะ
ไม่เกินกลางเอ้าสไตล์เราน่ารักน่ารักแนวนี้ใช่ไหม
เอาปิดคลิป
ก็สำหรับคลิปนี้ใครอยากทำตามก็มาทำตามได้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง
ไอเจ Channel
ไอเจ Channel หนึ่งสองสาม ตัด
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย